ครับวันนี้ลาบปลาตะเพียนนะครับ นี่ครับวัตถุดิบของเราก็จะมีเนื้อปลาตะเพียนรวนเรียบร้อยแล้วครับสุกแล้ว เครื่องลาบครับ
แคน
ตำเองครับหอมหวนหวนใส่มะแคนน้ำ ใส่ร้ายแซ่บร้ายครับ เกลือ ต้นหอมอ่า เอาเกมเกตเราอ่ะ
เจ็ดเจ็ดพัน เนี่ย
นี่ครับ
มาอยู่โต๊ะ
อ่าอะไร ประมาณนี้นะครับ
เนี่ย
ใส่ร้ายมันจะเผ็ดมาก
เดี๋ยวเจ็ดเอาเจ็ดเจ็ดปลาเอาเจ็ดปลาเจ็ดปลา
ละลาย
เนี่ยเจ็ดปลาเจ็ดมันน่ะ ครับดู หยิบดูตัว พร้อมเลยวะ อ่ะเจ็ดเจ็ดปลาเจ็ดปลา คนน่ะ น้ำ
เกมหยิบไปให้
นะมึงบอกกันกินเหมือนนะมึง
ใส่ก็ดีหน่อยนะ
เนาะ
เออ
เออเดียวได้การเลย
เกลือ ใส่เข้าไป แตงนัว
ใส่นี่ปะ
แต่ละแซ่บหลาย
เขาคั่วเขาล่ะ
ครอบครัว
ยังไม่ทันได้คั่ว
เรื่องโต๊ะ
ครอบครัวอยู่ทั้งโต๊ะ
งานเข้าเลยแล้วก็กล้วยยังไม่ทันได้กล้วย
เขาคั่วยังไม่ได้คั่วเลยไปคั่วเขาคั่วก่อนเลย
ปาด
เรื่องตัวไหนครับเรื่องว่างเรื่องตัวไหนสูง
คนให้พริก แกงไอ้พริกลาบละลายก่อนครับ แล้วเราเอาชิมดูรสชาติ
ล้ำ ล้ำแต่แต่
แซ่บครับ
กว่าจะได้กินทำตั้งแต่ หกโมงยันสามทุ่ม
เนื้อลงไปเลยครับ
ใส่เลย
ใส่เลย
คน
คนครับ
คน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 
นี่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย สีแดง กลัวมันจะไม่เผ็ด
จะตามมาปีกผงอยู่เด้อ
เนี่ยมันศูนย์เนี่ย
ปีกผงมันมีเด้อเอาปีกผงก็เรื่องโตเนี่ยวะปีกผงมาก็เรื่องโตเนี่ย
มีอยู่ซื้อมาแล้ว
จะปีกผงวะ เนี่ยว่าอะไร
ใส่เพชรก็ใส่เถอะอ๋อนี่ อันนี้ก็ร้องอย่างเดียวเลยแมวตัวนู้น
มันน่าตีให้ตายเลย
อืม
ไม่น่าให้อะมาเฝ้าหน้าบ้านทุกวันเลยเนี่ย
เกินเกินไป
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ที่จุด
มันจะลงในลาบหมูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมองกันไม่ออก
ที่กลาง โฟกัสป่ะ มีโฟกัสป่ะ
โฟกัสเดี๋ยว
จะนัวเลย
เฮ้ยพี่ใส่อีก สีขาวกันพร้อมเนี่ย
พอเราเก็บ
เข้ากันน้ำห้องกันเดี๋ยวผมไปลาบแล้ว
อืมแค่นี้ก็เผ็ดแล้ว
เออพอแล้ว
เรียบร้อยครับ
แค่นี้
เดี๋ยวก็
มันก็มีเส้นเจ็ดน้ำเจ็ดปลา
ก็พอ
ข้าวคั่วครับ ลาบมันต้องใส่ข้าวคั่วครับใส่ร้ายอย่าไปใส่ร้ายเด้อข้าวคั่วอืดท้อง นี่ครับ หอมครับใส่ลงไปครับ มีก็จะมีหอมมี ใบมะกรูด
โอ้ดูไฟมีไฟฉากไฟ แตนดินไฟโอ
เฮ้ยมึงอย่าบังดิ
ทุกอย่าง
ดูด้วยเขาถ่ายทีวีเออ
ดูถ่ายทอดสดอะ
แล้วแต่ทอดสดด้วยนี่ออกช่องเจ็ดเฮดดีเลยนะนี่
ช่องเอก
เคฟกระเทศเหล็กเอ้ยเคฟกระเทศเหล็กกระทะเหล็ก
ใส่มันเยอะๆเลย เดี๋ยวมันไม่
จอดปะ
เหลือ
จอดปะเชฟ
เดี๋ยวไปเอาคอนหูเลย
ดับข้าวปะ
เคฟเอาคอนหูเลย
เจ๊มึงใส่มะขามเปียกยังนี่
ได้แล้ว
โอเค นี่ครับ แซ่บจนลืมเมียครับ
นี่
เดี๋ยวมึงจำมึงกลับทางกลับบ้านไม่ถูกแน่
ยืดนะ อ้าว
ไม่ใส่เกล็ดปลาล่ะ
ได้ที่หลัง
มา
ไม่ใส่น้ำปลา
โอ้ดีบอกสูตรปรุงมานี่อันนี้บอกสูตรยุ่นปะ
ไอไอโยมาโตะใส่ยังไง
ใส่แล้ว
ไอ้นั่นไอตัวอร่อย
ใส่เกือบครึ่งซอง
ไอ้นั่นตัวอร่อย
ไม่ใส่น้ำ
แซ่บแล้ว อืม
เออไม่ใส่เกล็ดปลา โอ้สิโร่จังสิอ๋อ
อืม
เนื้อจะข้น
เรียบร้อยครับ ลาบปลาตะเพียนใส่ทอดเกล็ด
ไม่ได้กินเลย
จานนี้ราคาเท่าไหร่ ร้อยซาว
ถ้าร้านอาหารเนี่ยร้อยสี่สิบบาทเขาจะเอาปลาก้างมันมาทอดกรอบแล้วก็เอานี่มันราดใส่นี้ ร้อยสี่สิบบาท
ก้างเราไปไหนไปต้มแล้ว
อยู่ในหม้อนี้
ของเราเอาไปต้มยำอยู่ครับ นี่ครับถ้าถ้าเอาเทใส่เลยมันมันจะไม่กรอบ
เดี๋ยวรอโรยดิ
อืมเดี๋ยวนี้นี่ มันหยาบหยาบเลยเนี่ย
เหนียว
ไม่เผ็ดนั่นน่ะใส่พริกอีกดิ
เรียบร้อยพอละ
หอมหอมหอม
เอายกจานนี้มาลาวันนี้เข้าช่วย
เอาชุ่ม
จวดมา
จวด
ชุ่มชุ่ม
มามามาเออ
มามามาพองแค่พองหิวเขาแล้ว
เออรอนานแล้ว
พองหิวเขาแล้ว
เอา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 แก้วเอาแก้ว
รุดมือกูลงนี่แห้งเลยฮะ
ถ่ายรูปไว้ให้อยู่ตอนตำอ่ะ
สุดยอด
ยังไงง่ายนะ
มาเข้ามา
อืมพอใส่
เข้าเข้า
เสร็จแล้วมันกรอบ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 เดือด
เข้าเข้า
เอาเลยเอาเลยจวดเลย
จำห้อง
แต่แม่งวะ
สูตรก็ต้องจำคนนั้นบอกมั้ง
อ๋อสอนอีหลีบ่มีตัวนี้ไม่ได้สอนเห็นเลย
นั่นเอาบัวมันนะ
นี่ก้างมันเอาไปต้มยำครับ
เออไม่แต่
มีไข่ด้วย
ในฝุ่นมันในอีกกะละมังหนึ่งอ่ะเอารถนะนี่ไงนี่แหละ
น่ะ
แซ่บบอบบี้ อืม
สุดยอดสดชื่น
อืม
ร่องคอ
เก๋มาน้ำปลามาที่ไหน ไม่ถึง
ฟังเสียงเกล็ดนะครับกรอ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 บ แซ่บแห้ง